เมื่อคุณกำลังทำงานคอม ข้อที่ 17 OSP คือ องค์กรใด ช่างมันเถอะ หลังจากนั้น แต่กูก็ยังคาใจว่ะ ว่าไอ้นิยายเรื่อง OSP พลังเหนือมนุษย์เนี่ย มันคือเรื่องอะไรวะ มันคือนิยายเรื่องอะไร เอาชื่อขององค์กรอะไรเนี่ยมาตั้งเนี่ย อยากรู้จังเลย มา เดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน เดี๋ยวงานค่อยๆทำ ช่างแม่งทำทีหลังก็ได้ โอเค ก็ เราจะมาอ่านเรื่อง OSP พลังเหนือมนุษย์นะ เป็นนิยายอะไรก็ไม่รู้นะ เปิดเข้ามาเจอแม่สุดตาแม่ต้องเข้ามาอ่าน <laughs> ก็เป็นตอนที่9 chapter 7 ยินดีต้อนรับสู่องค์กรนะ ส่วน ใครอยากดูตั้งแต่ตอนที่1 chapter ที่1 ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์คนเขียนนิยายเรื่องนี้ไว้ให้ด้านล่างก็ไปอ่านเอาเรื่อง OSP พลังเหนือมนุษย์นะ แม่งหลอก SOS ปะวะ <laughs> ช่างเถอะ ตอนที่7ยินดีต้อนรับสู่องค์กร แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านสีขาวสะอาดส่องใบหน้างามที่กำลังหลับพริ้ม ปีกตากระพริบถี่ๆเพื่อปรับสภาพดวงตา คิ้วเรียวย่นเข้าหากันเมื่อรู้สึกปวดหัวขึ้นมา ตื่นแล้วเหรอ อรุณสวัสดิ์เพื่อนใหม่ เสียงทักทายอันแปลกหูสร้างความงุนงงให้กับคนตื่นนอน เธอกวาดสายตามองไปรอบๆ ท้องห้องสีครีมที่ไม่คุ้นตา ท้อง ไม่ใช่ละ ที่นี่ที่ไหน ลินเอ่ย เดี๋ยว ลินใครวะ ลินนี่ใช่ลินที่อยู่ในวงคลอยป่ะ คนละลิน ลินเอ่ยถามเสียงแหบพร่าน ต้องถามเนี่ย ที่นี่ที่ไหน อย่างเงี้ยเหรอ ลินเอ่ยถามเสียงแหบพร่านกับบุคคลแปลกหน้าร่างเล็กเดินมานั่งลงข้างๆ พร้อมกับยื่นแก้วน้ำให้ดื่ม เดี๋ยวเธอก็รู้ โอ๊ะ ฉันลืมแนะนำตัวไปเลย ฉันเบนดาจี เบนดาจี อเวจีหรือเปล่า เป็นแพทย์ประจำของที่นี่นะ รอยยิ้มเป็นมิตร ฉาบลงบน ใบหน้ากลมขาว เส้นผม หยักศกสีเทาอ่อน เอ้ยเดี๋ยว แก่แล้วเหรอ ถูกปล่อยให้เป็นอิสระ ดวงตากลมโตสีฟ้ามนที่ดูเหมือนแววตาของเด็กน้อยไร้เดียงสา เดี๋ยว นี่มึงผู้ใหญ่หรือเด็กวะ มองยังไงก็ดูไม่น่าใช่พวก18มงกุฎ เออ ก็ไม่ใช่ไงถามได้ พาฉันกลับหอได้พักได้ไหม เดี๋ยวเพื่อนฉันจะเป็นห่วงเอา ลินพยายามพูดเสียงให้นุ่มที่สุด เพื่อเกลี้ยกล่อมให้คนข้างๆ พาเธอกลับบ้าน ไม่ต้องห่วงหรอก เพื่อนของเธอก็อยู่ที่นี่ อะไรนะ อาควาอยู่ที่นี่งั้นเหรอ อาควา ใครวะ อาควานี่เป็นเทพแห่งแม่น้ำหรือเปล่า ทุย ไม่ต้องตกใจ เพื่อนเธอสบายดี เขานั่งอยู่ห้องข้างๆเนี่ย แต่ฉันว่าตอนนี้เธอน่าจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่านะ อ่ะ นี่เสื้อผ้าของเธอ รับเสื้อผ้ามาอย่างว่าง่าย เบนดาส่งยิ้มให้และกำลังจะเดินออกไป แต่ก็หันกลับมาเหมือนลืมบอกอะไรบางอย่าง เออ ลิน ฉันต้องขอโทษแทนวอลด้วยนะ ที่ใช้วิธีนั้นกับเธอ นายวอลโล ฉันจะฆ่านาย โอ้ยันแป๊บ ห้องประชุม ลินและอควากำลังเดินมาเอ้ย ลินและอควากำลังเดินวอลโลไป ฮะ วอลโล เดินมาหาวอลโลดิ ต้องเดินมา <laughs> ถ้าเดินมาวอลโลนี่คืออะไรวะ ต้องเดินมานะครับ โอเค เดินมาหาวอลโลไปยัง เดินมาวอลโลไปยังห้องประชุมอ่านอีกก็ได้ช่างไม่ ขี้เกียจ ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรกัน ต่างคนต่างเงียบเพราะกำลังสับสนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ภายในห้องสีขาวสะอาดเต็มไปด้วยผู้คน เอ้ย เต็มไปด้วยคนมากมาย พวกเขานั่งอยู่บนเก้าอี้หนังสุดหรู โอ้โห ที่ห้องประชุมอะไร ที่เข้ากับโต๊ะประชุมไม้ขัดมันสีอ่อนรูปตัวยู นี่ต้องละเอียดขนาดนั้นเลยใช่ไหม รูทที่นั่งอยู่หัวโต๊ะหันมามอง เดี๋ยว รูทนี่หัวหน้าเหรอ หัวหน้า OPS อะไรประมาณนั้นป่ะ หันมามองพวกเธอเพียงนิดเดียวก็ก้มลงอ่านเอกสารของเขาต่อ ความเงียบเข้าครอบ ภายในห้องได้ไม่นาน ร่างเล็กของหญิงสาวผมเทาก็ เดินเข้ามาพร้อมกับเด็ก ชายผมทอง เอาล่ะ มากันครบแล้วนะ ยินดีต้อนรับสู่องค์กร OSP เบนดาพูดขึ้นเดินไปพิงโต๊ะคอมที่ตั้งอยู่มุมห้อง โดยมีเด็กชายผมทองนั่งอยู่หน้าคอม หมายความว่าไง องค์กร OSP อควาถามขึ้นอย่างสงสัย ก็เธอเกี่ยวอะไรกับองค์กรนี้ด้วยล่ะ เนลจึงอธิบายประวัติความเป็นมาขององค์กรนี้ โอ้โห ภาษาอังกฤษด้วย โอเค Organization ถ้าอ่านผิดยังไงขอโทษด้วยนะ Organization Special Power หรือ OSP เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมบุคคลที่มีพลังพิเศษ ภารกิจของ องค์กรนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตามหาบุคคลพลังพิเศษ เฮ้ย เดี๋ยว แม่งคุณนะ แม่งลอก SOS ชัดๆ ไอ้ตามหาบุคคลพิเศษเนี่ย แม่งลอกจากเรื่อง ที่เธอว่าพระเจ้าซึมยาหรือชัดๆเลยเนี่ย แม่ โอ้โห ช่างเถอะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา เข้ามาอ่านเล่นเฉยๆ และช่วยเหลือด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของคนทั้งโลก พลังพิเศษของกลุ่มบุคคลนี้จะได้รับการควบคุมเป็นอย่างดีและใช้ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น เพื่อป้องกันอันตรายอาจเกิดขึ้นได้ องค์กรนี้ได้รับ ความสนับสนุนจากหน่วยงาน FBI พวกเขาจะส่งคนมาช่วยเหลือพวกเรา ในการทำงานหน้าที่ของพวกเราคือการเป็นสายสืบให้กับทุกองค์กร คนที่อยู่ในองค์กรนี้จะมีพลังพิเศษทุกคน เอ้ยหมดทุกคน มีเพียงคนเดียวคือเบนดาที่ไม่มีพลัง ประธานองค์กรคือลูส ส่วนฉันเป็นรองประธาน ดวงตาสีเขียวน้ำทะเลเบิกโพลงอย่างตกใจ เธอไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนมีพลังมากถึงขนาดจัดตั้งเป็นองค์กรเลยหรือนี่ แต่ดูเหมือนเพื่อนสาวของเธอไม่ จะตกใจสักเท่าไหร่ แถมดูเครียดมากกว่าเดิมอีก สิ่งที่เราจะถามพวกเธอก็คือ เธอสองคนต้องการจะเข้าร่วมองค์กรนี้กับเราหรือไม่ รูทถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบ เรียบตามแบบฉบับของเขา เข้าหรือไม่ เอ้ย จะเข้าหรือไม่เข้าดิ เดี๋ยวเรา มาฟังคำตอบของอควากันดีเลย เนี่ย เชื่อดิ ต้องคนตอบต้องเป็นอควาแน่นอนเนี่ยเขาเขียนอควาอยู่ตรงนี้ เสียงของทั้งสองประสานกันดังลั่น แต่คำตอบมันกลับขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง อควาหันไปมองเพื่อนรักของเธออย่าง ขอคำอธิบาย เราจะรู้ได้ยังไงว่าความปลอดภัยของเราจะมีมากน้อยแค่ไหน และอีกอย่างฉันจะแน่ใจได้ไงว่าสิ่งที่พวกคุณพูดมาทั้งหมดมันเป็นความจริง คำถามที่ถามอย่างตรงไปตรงมาของสาวเอเชียทำให้ทั้งห้องถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ เธอรอบคอบเสมอเลยนะลิน เนลเอ่ยขึ้นพลางส่งยิ้มไปให้ ในเรื่องของความปลอดภัยนั้นพวกเราบอกไม่ได้หรอกครับว่ามันจะมีมากหรือน้อยแค่ไหน แต่ผมยืนยันได้ว่าสิ่งที่พวกเราพูดไปทั้งหมดเป็นความจริง ถ้าคุณไม่เชื่อเรามีหลักฐานครับ เด็กหนุ่มผมสีทองเดินมายื่นแฟ้มสีฟ้าเข้มให้กับหญิงสาว ลินเปิดอ่านข้อความในนั้นชั่ว นั้นคร่าวๆก่อนจะส่งคืนกลับไป ขี้ระแวงแน่จริงก็เข้าร่วมดิ อย่างนี้มันเรียกขี้กลัวนี่หว่า คำสบประมาทที่เอ่ยออกมาจากปาก โอ้โห มันท้าทาย คำสบประมาทที่เอ่ยออกมาจาก คนปากดีทำให้ดวงตาสีลินหันไปมองด้วยสายตา อาฆาตราวกับจะกินเลือดกินเนื้อให้ได้ ส่วนคนโดนมองก็ไม่ยอมแพ้ เขาตวัดสายตา ยียวนชวนให้โมโหกลับไปอย่างไม่แคร์ใคร ลินได้แต่กัดฟันกอดๆอย่างแค้นๆก่อนจะพูดขึ้นว่าขอเวลา5 นาที ลินว่าเสร็จก็หันไปคุยกับอควาอย่าง ปรึกษาหารือ ลินเข้าร่วมเถอะนะ นะนะ อควาพยายามรบเร้าให้เพื่อนสาวตอบตกลง อ้าวสรุปอควาไม่ได้ตอบปฏิเสธ แต่ลินเป็นคนที่ตอบปฏิเสธเหรอ ยังไงกันแน่เนี่ย ให้เพื่อนสาวของเธอตอบตกลง แต่คนอย่างทาราลิน แค่มึงนี่ <laughs> ทาราลินไม่เคยตกลงอะไรง่ายๆ หากมันไม่จำเป็น เธอลองบอกเหตุผลที่ต้องเข้าร่วมองค์กรนี้สิ ถ้ามีเหตุผลมากพอฉันอาจจะเปลี่ยนใจ ถ้างั้นข้อแรกเราได้พลังนี้มาเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่เพื่อช่วยโลก ถ้าเราไม่เอาพลังนี้ไปใช้เพื่อช่วยคนอื่นๆแล้ว เราจะมีทำไมให้เปล่าประโยชน์ล่ะ ข้อ2 อยู่ที่นี่มันน่าจะปลอดภัยมากกว่า ถ้าเกิดอยู่ที่อื่นแล้วมีคนร้ายมารู้ความลับของเราเข้า มันอาจจะเอาเราไปทำการทดลองประหลาดๆก็ได้ ข้อ3 มันสนุกมันน่าสนใจแค่นี้แหละ เข้าใจเถอะนะ นะ นะ อควาพยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อนสาวที่ดูท่าทางจะคิดหนักไม่น้อยพร้อมกับมองด้วยสายตาเป็นประกาย ปิ๊ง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  <laughs> สรุปว่าเธออยากเข้า ใบหน้าหวานพยักรับงึก อย่างหนักแน่น ลินถอนหายใจออกมา เพื่อนเธอจะรู้ไหมนะว่าการเข้าองค์กรแบบนี้มันก็เหมือนเอาชีวิตไปแขวนไว้บนเส้นด้าย ไม่ใช่เรื่องน่าสนุกเอาซะเลย เธอรู้ใช่ไหมว่าอะไรจะตามมาหลังจากที่เข้าองค์กรนี้ คนถูกถามพยักหน้ารับอีกครั้ง งั้นก็ตามใจ ลินเอ่ยพลางยกมือขึ้น กอดอกอย่างไม่ขอตอบอะไรอีกทั้งนั้น อควาเปลี่ยนยิ้มออกมาอย่างดีใจ ก่อนจะหันไปเผชิญหน้ากับผู้นำองค์กร พวกเรายินดีเข้าร่วมองค์กรนี้ อความา ลีนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและหนักแน่น ดูเหมือนหญิงสาวสองคนในองค์กรจะยิ้มออกมาอย่างดีใจ นึกว่าต้องเสียคนมีพลังไปแล้ว ถ้างั้นวอฉันขอประวัติของ สองคนนี้พร้อมกับรูปถ่ายด้วย เบนดาพูดพลางหันไปบอกเด็กชายผมทองที่นั่งอยู่หน้าคอม วอโรยื่นแฟ้มเอกสารให้ลิน ได้แต่มองอย่างขัดใจ หมอนี่เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยหรือไง เราจะส่งจดหมายนี้ไปทางอีเมลเพื่อขอ คำรับรอง จากคนในครอบครัวของพวกเธอ เธอสองคนช่วยบอกอีเมลคนในครอบครัวที่เธอสามารถให้คำตอบเราได้ในวันนี้ด้วย เบนดาพูดขึ้น สองสาวจึงเดินไปหน้าโต๊ะคอมเพื่อพิมพ์อีเมลของคนในครอบครัวลงไป The My Bester นี่หรือเปล่าชื่อคนแต่ง ก็จบแล้วกับ OSP พลังเหนือมนุษย์ที่ก๊อป SOS มา <laughs> ไม่ให้ก๊อป SOS ช้าๆนะผมพูดจริงๆเลย ใครที่อยากจะอ่านตอนต่อไปนะก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์คนแต่งไว้ให้ด้านล่างแล้วนะ ก็ไปคลิกอ่านกันได้นะ เดี๋ยวตอนที่7นี้ก็ไอตอนที่9นี้ก็จะแปะไว้ให้นะ ก็ไปอ่านกันได้ คือแบบนั่งทำงานคอมงงๆเลย มาได้ไง <laughs> ก็เลยแวะมาอ่านสักนิด โอเค เดี๋ยวกลับไปทำงานคอมต่อแล้วนะ ก็ ไงก็เดี๋ยวเจอกันที่ช่วงปิดเทอมแล้วนะ เพราะเดี๋ยว อีกหนึ่งสัปดาห์นี้ผมก็ต้องใกล้สอบแล้วนะอาจจะไม่มีเวลามาอัพคลิปเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ก็ โอเค ก็ใช่แหละ さよなら to be confused together yesterday อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย